ถกสนั่นหลังเจ้าของรถแจง ปมโดนแปะโน้ตด่าจอดซ้อนคัน เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายค่ะ เมื่อมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ภาพในกลุ่มลูกช้างมช เป็นกระดาษ A4 ที่เขียนข้อความและถูกแปะไว้หน้ารถยนต์ของเธอ โดยเขียนว่าวันหลังจอดรถซ้อนคัน รบกวนปลดเบรกมือด้วย รถคนอื่นออกไม่ได้ค่ะ ลองเข็นดูแล้ว โดยเจ้าของรถคันดังกล่าวจึงนำมาโพสต์ชี้แจงว่าถึงคนเอากระดาษมาเหน็บนะคะ เราไม่ได้ดึงเบรกมือค่ะ อีกอย่างเราก็ใส่เกียร์ว่างไว้แล้วด้วย ที่คุณดันไม่ไปน่าจะเป็นเพราะเอาหินดันล้อไว้ค่ะ เจอเหตุการณ์แบบนี้ครั้งหน้ารบกวนดูดีๆก่อนนะคะ จากเรื่องราวดังกล่าวค่ะทำเอาชาวเน็ตหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเจ้าของโพสต์ด้วยว่าสำหรับเกียร์ว่างหรือว่าเกียร์ N ไม่ควรจอดพื้นที่ลาดชันนะคะ หรือว่าระดับต่างกัน จอดแต่ในพื้นที่ราบพอที่จะเลื่อนไปข้างหน้าหรือข้างหลังได้ ถ้า N แล้วรถยังไหล แนะนำไปจอดที่อื่นนะคะ ลองคิดดูถ้าเอาหินหนุนออกจากรถก็จะไหล ถ้าชันมากๆ แรงคนแค่นั้นกับน้ำหนักรถเอาไม่อยู่ค่ะ ไหลลงไปชนรถคันอื่น จากประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆนะคะ อันตรายมาก จริงๆ ถ้าโพสต์นี้ขึ้นต้นด้วยการขอโทษเจ้าของกระดาษที่ทำให้เดือดร้อนจากการจอดซ้อนคัน แล้วตามด้วยการชี้แจงว่าข้อความในกระดาษเป็นการเข้าใจผิด คุณไม่ได้ใส่เบรกมืออย่างที่ว่าไว้ ก็คงจะดีกว่าการมาโพสต์ตอบกลับแบบนี้นะคะ เราว่าอย่างไรก็ตามค่ะก็มีอีกฝ่ายหนึ่งที่เห็นใจเจ้าของรถ เพราะการโดนแปะกระดาษต่อว่าแบบนี้ทำให้เกิดความอับอายค่ะ